สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MaNekoHobby กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในครั้งนี้นะครับผมจะมารีวิวเปิดกล่องของตัว GunPla RG ดับเบิล โอ Gundam Seven Sword นะครับ ตัวนี้นะฮะแน่นอนครับดูจากโทนสีหน้ากล่องแล้วก็จะเป็นงานของ P-Bandai นะฮะ โทนสีสีซีดแบบนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู box art กันก่อนเลยนะฮะ ด้านขวาบนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ RG นะครับ แล้วก็ตัวหุ่น ดับเบิล โอ Seven Sword ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็จะมีใบหน้าของ ดับเบิล โอ นะครับ แล้วก็โลโก้ของ Gundam ดับเบิล โอ ของภาคมันอยู่ตรงอยู่ตรงซ้ายมือบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายล่างนะครับ ก็จะเป็นชื่อของมันนะครับ ดับเบิล โอ Gundam Seven Sword นะครับ Celestial Beam นะครับ MobileSuit จี เอ็น ดับเบิล โอ ดับเบิล โอ O สี่ตัว <laughs> ศูนย์ สี่ ตัว แล้วก็ เจ็ด แล้วก็ตัวย่อ S นะครับ ตัวนี้นะครับวางจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ ผมก็ดองมาจนถึงปัจจุบันนะ ปัจจุบันตอนนี้เดือนธันวา ปี สองพันยี่สิบสอง ก็เกือบ เจ็ด ปีละนะครับ โอเคนะฮะ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ นี่ฮะ ก็แค่เขียนชื่อของ ดับเบิล โอ Gundam ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับวัส วัสดุของงานชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกพลาสติก สไตล์ของงาน GunPla นะฮะ โอเค โทนสีขาวตรงนี้เริ่มซีดแล้วนะครับ เริ่มเป็นแบบสีออกเป็นน้ำตาลเหลืองๆแล้วนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็นชื่อของตัวกันดั้มนะฮะ แล้วก็เป็นสีฟ้าหมดนะครับ เออ นี่ฮะ เห็นสีดำแบบนี้แล้วนึกได้นะครับ ใครที่ประกอบกันพามาสมัยที่ว่า RG เพิ่งออกเนี่ย จะใช้กล่องสีดำแบบนี้หมดเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด RG เนี่ยออกช่วงปี สองพันสิบ นะฮะ สมัยนั้นก็จะเป็นกล่อง ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะ ปัจจุบันก็จะเป็นสีน้ำตาลปกติแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูข้างในพร้อมกันนะฮะ มีหนึ่งถุงนะครับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับ มีทั้งหมดหกถุงนะฮะ แล้วก็คู่มือนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราเก็บกล่องกันก่อนนะฮะ ถัดมานะครับ เรามาดูที่คู่มือกันก่อนนะฮะ ที่คู่มือเนี่ยก็จะเป็นภาพสีนะฮะ จะเป็นหน้าของ ดับเบิล โอ Gundam นะครับ แล้วก็ตรงชื่อก็จะเป็นชื่อ ดับเบิล โอ Gundam Seven Sword นะครับ ถ้าพูดตามหลักก็จะเป็นงานย้อมของ RG ดับเบิล โอ Raiser นะครับ แต่ว่าคนละชื่อกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มียานนะ อ่ะ เปิดมาหน้าแรกนะครับ ก็จะบอกวิธีเกี่ยวกับดูคู่มือนะครับ แล้วก็ขั้นตอนลำดับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หน้าถัดมาครับ นี่ฮะ อู้ชิ้นส่วน part ไม่เยอะนะนะครับ ก็จะบอกจำนวน part นะครับ มีกี่อันเอ่ยนับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณ สิบสี่ แผงนะครับ แล้วก็จะมีบาง บางชิ้นที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะโดนกากบาทนะครับ ตอนนี้เท่าที่มองก็จะมีอยู่ประมาณแค่ สามสี่ ชิ้นเองนะฮะ ชิ้นนี้ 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 นะครับ ประมาณ สาม ชิ้นนะครับ อ่ะ หน้าแรกก็จะบอกวิธีการประกอบนะครับ ประกอบขาก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ ดูจากขั้นตอนแล้วไม่น่าจะยากมากนะครับ โอเค ประกอบส่วนตัวอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นพวกอาวุธนะฮะ แล้วก็มีเสาตัวค้ำอาวุธด้วยนะครับ เออใช่ เพราะว่ามันต้องมีครับ ไอ้ดาบ ดาบใหญ่ของมันอะค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะฮะ ส่วนหน้าหลังนะครับ ก็จะบอกตำแหน่งที่ติดพวกสติกเกอร์ต่างๆนะฮะ ถัดมานะครับ เรามาดูที่แผง runner เริ่มที่แผง A LimitedColor นะครับ ก็จะมีทั้งหมดกี่สี สี่สีด้วยกันนะครับ สีเหลืองแบบสว่างนิดนึงนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ แต่ว่าสีขาวอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเพราะว่าเก็บไว้นานหรือเปล่า รู้สึกมันขุ่นนิดนึงอะนะครับ ไม่ได้แบบว่าขาวขาวแบบยูนิคอร์นไม่ถึงนะฮะ แล้วก็เคลียร์ใสแบบใสเลยนะครับ สองชิ้น อันนี้ก็คือตรงตรงตัวอาวุธปืนดาบของมันน่ะนะฮะ แล้วก็เคลียร์ใสสีเขียวนะครับ สีเขียวก็สว่างกำลังดีเลยนะฮะ ไม่เข้มเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไป แบบนี้กำลังถูกใจเลยนะ ถัดมาแผง B ครับ ก็จะเป็น Advancer Joint ของจุดขยับต่างๆของสเกล RG ทั่วๆไปนะครับ ถัดมาแผง C ครับ ก็จะเป็นโทนสีแดง แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเคลียร์ใสสีชมพูที่ว่าเป็น beam effect ดาบเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันโค้งมน <laughs> ไม่ได้โค้งมนแบบ มาจากโรงงานนะ คือโค้งน่าจะเกิดจากความร้อน อ่ะ ก็ทำใจฮะ ไม่เป็นไร เรามีดาบเยอะอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้นะครับ จะมีเคลียร์ใสสีแดงตรงนี้ด้วยที่ว่าติดตรงหน้าผากของ ดับเบิล โอ ถัดมาครับแผง D นะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาว อันนี้ขาวแบบ เออ อันนี้ขาวสดเลยครับ ไม่เหมือนกับแผง A แผง A จะดูแบบมนมนนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว D เนี่ย สีขาวกว่า เห็นไหมอันเนี้ยชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นสีขาวแบบโรงงานนะฮะ อาจจะยังไม่ได้เป็นสีซีดนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นพวกเกาะต่างๆของตัวหุ่นนะครับ อย่างเช่นตรงหัว กางเกงนะครับ ตรงเป้าอ่ะ อ่ะ หน้าอกนะครับ จี เอ็น ได นะครับ แล้วก็พวกตามหน้าแข้งแขนขาอะไรเงี้ยนะครับ ไอ้ตรงเขาอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยทำเขา ดับเบิล โอ หักไปตัวหนึ่งครับ เป็นสเกล RG เนี่ยแหละนะ ก็ระวังก็แล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่าเขาส่วนไหนนะครับ จำได้ว่าทำตกแล้วก็เขาหักไปเลย แล้วก็หายไปเลย หลุด หลุดเข้าหลุมหลุมดำไปนะฮะ ต่อมาอ่ะ แผง ดี สอง ครับ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของจาก ดี หนึ่ง นั่นแหละนะครับ ถัดมา อี หนึ่ง ครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนเกี่ยวกับ เฟรมหรือโครงในของตัวหุ่นนะครับก็จะเป็นโทนสีเทามาตรฐานของงานกันพานะฮะแล้วก็ถัดมาครับ อี สอง นะก็จะเป็นโครงในต่อจาก อี หนึ่ง เมื่อกี้นี้แล้วก็ถัดมาครับแผง F จะมีสองแผงนะฮะแผง F อันนี้จะเป็น เอ บี เอส นะฮะก็จะเป็นพวกโครงในของตัวหุ่นเช่นเดียวกันนะครับถัดมาแผง G ครับก็จะเป็นโทนสีเทาเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วน part เกี่ยวกับฝ่ามืออันนี้น่าจะเป็นตรง backpack นะครับแล้วก็อันนี้ ที่ดาบด้ามจับดาบนะครับอันนี้ก็จะเป็นตรง backpack เช่นเดียวกัน ถัดมาแผง H นะครับก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินไปทางสว่างนิดนึงนะครับก็จะเป็นช่วงตามเกาะด้านนอกของตัวหุ่นนะครับก็อย่างเช่นตรงนี้ ตรงหัวไหล่ที่ติดกับ จี เอ็น Drive นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันตรงหัวไหล่อันนี้ก็น่าจะเป็นตรง body นะครับแล้วก็ backpack ถัดมาครับแผง L นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโทนสีเทาเป็นโครงดาบของ Seven Sword นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแผง ของ Gundam Seven Sword เลยนะฮะ แล้วก็ถัดมาครับแผง เค หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแผงของ ดับเบิล โอ Gundam Seven Sword เช่นเดียวกันนะครับก็คือมันจะเป็นพวกอาวุธดาบเสริมต่างๆนะฮะก็จะมีสีขาวสีเขียวเคลียร์ใสนะครับสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ฐานที่ว่าเอามา ยึดกับตัวดาบนะฮะ แล้วก็แผงสุดท้ายครับ เค สอง นะฮะก็ต่อมาจาก เค หนึ่ง เมื่อกี้นี้นะฮะดาบบางชิ้นก็จะเป็นคู่กันนะฮะ แล้วก็จะมีสายเคเบิลอีกหนึ่งเส้นแล้วก็สติกเกอร์แบบกาวนะครับเท่าที่ดูตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด แปดสิบ เบอร์นะฮะแล้วก็แบบฟอยล์อีก สิบเก้า เบอร์รวมแล้วก็ประมาณเกือบร้อยเบอร์แต่ว่าบางเบอร์ก็จะมีหลายใบนะครับก็ติดกันมันแน่นอนนะ ดูแผง runner ครบไปหมดแล้วนะครับก็มีประมาณ สิบสี่ แผงนะตัวนี้ก็ตั้งใจว่าคงประกอบดิบอย่างเดียวนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำสีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมมีสเกล เอ็ม จี อีกหนึ่งตัวรู้สึกว่าดองมานานกว่าตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าตัว เอ็ม จี เอาไว้ก่อนเอา RG ก่อนเพราะว่า RG คิดว่าประกอบดิบแน่นอนนะครับส่วน เอ็ม จี เนี่ยอาจจะเอามาทำสีเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับในอนาคต อ่ะโอเคครับก็คิดว่าน่าจะประกอบใช้เวลา หนึ่งอาทิตย์มั้งเพราะช่วงนี้ก็ยุ่งๆนิดนึงอะนะโอเคก็เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมา รีวิวพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่า ประกอบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะฮะหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปตัวผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอในคลิปใหม่กันนะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย